กองทุนซึ่งวิ่งที่หลังเพื่อนนะครับ แต่ว่านะครับก็มีความ active action โดยการนำของท่านปลัดนี่แหละนะครับ สามารถที่จะ พาทีมงานเอกสารก็สมบูรณ์ ทีมงานก็พร้อมนะครับ ก็จะว่าน่าจะ เป็นเกรด A บวกเนาะ ถือว่าเป็นต้นแบบได้แห่งหนึ่งนะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งคณะกรรมการและก็ทีมงานของ นวลธาตุด้วยครับผม ช่วงบ่ายนะครับ
พูดน้อยครับ
ก็นะครับสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพโนนธาตุทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็หมดนะครับที่จะนำเสนอ มีใครจะแลกเปลี่ยนไหมครับ ทางคณะกรรมการ แลกเปลี่ยนกับคณะกรรมการประเมินมีไหมครับ มีใครจะเพิ่มเติมไหม มีอะไรจะฝากไว้ไหม
ขอลดแต้มขอลดแต้ม
มีไหม
ฝากหน่อยครับ
เนี่ยเชิญครับเชิญครับ
ขอลดแต้ม
<laughs>
ครับก็ ผมนะครับในนามของคณะกรรมการกองทุนหลักประกัน สุขภาพตำบลโนนธาตุนะครับ ก็ กราบขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเราได้คะแนนเต็มนะครับ ก็ยังไงเราจะรักษา สิ่งนี้ไว้ให้ดีที่สุดใช่ไหมครับท่านคุณพี่ปลัด
ใช่ครับผม
ปีหน้าเราก็จะสมทบเยอะกว่าเดิมนะครับ
ครับได้ครับ
ครับผมครับขอกราบขอบคุณมากครับผมครับ
ครับเช่นเดียวกันครับ ขอขอบพระคุณครับ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณครับ
แล้วช่วงบ่ายมีที่ไหน
สี่ที่ครับ
ตำบลอะไรครับ
หันโจด ดอนดัง